ครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมรับใช้ที่นี่นะครับเป็นพระคุณของพระเจ้านะครับ เมื่อวานผมได้มีโอกาสที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะดูใน Netflix ผมเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะ ดู Netflix เยอะเหมือนกันมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่ดีๆมากมาย ผมเปิดไปเจอภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ผมเคยดูเมื่อนานมาแล้ว และมันทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศและประสบการณ์บางอย่าง ภาพยนตร์เรื่องนี้พูดถึงคนคนหนึ่งที่หมดหวังในชีวิตและเขาอยากที่จะ ฆ่าตัวตาย นะครับชื่อเรื่องว่า Seven Pounds มันย้อนกลับไปทำให้ผมได้ไปอ่านข้อความใน Facebook ของผมเมื่อปี 2014 ในวันที่10โทษครับ 2018 วันที่ 14 มกราคม จริงๆแล้วเป็นการแชร์ที่ผมแชร์ตัวผมเองผมเขียนว่านึกถึงช่วงชีวิต ที่โรคซึมเศร้าเข้ามาทำลายจิตวิญญาณทรมานไม่อยากอยู่ แต่ยังมีสติที่พอหลงเหลืออยู่บ้างคือไม่อยากให้กายต้องตายเปล่า และวันนี้ก็ยังมีลมหายใจอยู่ยากเหนื่อย แต่ก็สู้ต่อ ผมแชร์ข้อความของตัวเอง ข้อความ original ผมเขียนว่า มีใครป่วยเป็นโรคไต บ้างครับ แบบที่ต้องฟอกไตหรือต้องเปลี่ยนไต ในช่วงเวลานั้นผมเป็นผู้ป่วยซึมเศร้า และเมื่อผมโพสต์ข้อความนี้ผมเตรียมตัวที่จะฆ่าตัวตาย ในภาพยนตร์ที่ผมได้พูดถึงนั้นพูดถึงคนคนหนึ่งที่เขาสูญเสียคนในครอบครัว เขาสูญเสีย ความหวังในการที่จะมีชีวิตอยู่และเขาเลือกที่จะหาบุคคล บางคนในสังคมที่เขาคิดว่า คนคนนี้เขาควรที่จะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่เขาขาดไปบางคนเนี่ยเป็นคนตาบอด บางคนมีปัญหาเรื่องหัวใจ ที่กำลังเปลี่ยนหัวใจ บางคนมีปัญหาใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับอวัยวะและคนคนนี้เขาพยายามที่จะเสาะหาคนที่ดีเพื่อที่จะได้มีโอกาส จะมอบสิ่งที่เป็นของของเขาคืออวัยวะให้กับคนเหล่านั้น หลังจากที่เขาได้ฆ่าตัวตาย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องตระหนัก ทำไมต้องตระหนักเพราะในสังคมมีคนที่คิดแบบนี้มากมายและผมก็คือหนึ่งในนั้น เมื่อผมโพสต์เสร็จ ก็ขอบคุณพระเจ้าฮะที่ผมไม่ได้ทำ ตอนนั้นผมยังไม่ได้เชื่อในพระเยซู นะครับในปี 2014 ผมยังไม่รู้จักพระเจ้าแต่ผมเชื่อพระเจ้ารู้จักผมเอเมนไหมฮะ และผมเชื่อว่าไม่ว่าช่วงชีวิตของเราแต่ละคนจะเป็นยังไง ผมเองก็ยอมรับว่าการมีชีวิตอยู่บนโลกในช่วงที่เป็นภาวะโรคซึมเศร้าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับผมอยากจะมีโอกาสพูดคำพยานไม่นานมากนะครับเพื่อจะเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์ขจรได้เทศนา ผมเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงพอสมควรในประเทศไทยและที่ไต้หวันรวมถึงที่จีนด้วย ผมไปทำงานตั้งแต่ตอนอายุ 18 ผมเริ่มต้นเข้าวงการบันเทิงตอน 14 นะครับผมมีชื่อเสียงมีเงินทอง ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นเป้าหมายของคนหลายๆคนการมีชื่อเสียงมีเงินทองมีคนที่รักเรามากมายเต็มไปหมด แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นคำตอบของชีวิต ผมยืนยันได้เพราะว่าตัวผมเอง ก็ยังไม่ค้นพบความสุข ความสุขที่ผมแสวงหาคือการทำบาป บาปแบบไหนบ้างที่ผมทำ ต้องบอกว่าทำทุกอย่างที่พระเจ้าห้าม ผมติดยาเสพติด ผมติดบุหรี่ผมติดเหล้า ในช่วงชีวิตที่ผมกำลังแต่งงานอยู่ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ประทานคนคนหนึ่งมาในชีวิตของผมแต่ผมกลับเป็นสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ เป็นสามีที่ล่วงประเวณีมีชู้มีกิ๊กมีแฟนและสุดท้ายเข้าสู่การหย่าร้าง ชีวิตของผมควรจะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์เพราะผมเหมือนมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่นแต่ว่าแต้มต่อตรงนั้นไม่ได้นำผมไปสู่ความรักความจริง ผมพึ่งพาตัวเองด้วยความที่ผมทำงานตั้งแต่เด็กผมเชื่อมั่นตัวเองสูง ผมเดินไปที่ไหนผมทำอะไรผมจะคิดด้วยสติปัญญาของผมเองผมตัดสินใจไปไต้หวันตอน18ก็ด้วยสติปัญญาของผมเอง ไม่ได้ปรึกษาใคร แต่รู้ไหมครับว่าความบาปที่ผมเคยทำณตอนนั้นผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนหลายๆคนทำ ถ้าเรามองไปในสังคมเราจะเห็นว่าคนหลายๆคนก็ทำบาปแบบนี้สูบบุหรี่เหรอคนก็ทำกินเหล้าเหรอเสพติดเหรอชู้เหรอโอ้โหเต็มไปหมดเลยเราเห็นข่าวเต็มไปหมด ผมก็เป็นแค่คนที่ทำสิ่งเหล่านี้เหมือนกับคนอีกหลายๆคนที่เขาทำ แต่เมื่อวิกฤตบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของผมคือการที่ผมเข้าสู่ภาวะป่วยซึมเศร้า ย้อนกลับไป8ปีที่แล้วนั่นคือช่วงที่ผมป่วยและคือช่วงที่ผมโพสต์ข้อความเหล่านั้น รู้ไหมครับว่าความคิดของผู้ป่วยมักจะกล่าวโทษตัวเอง มักจะมองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า อยู่ไปก็โลกโลก ความคิดนี้มาจากไหนฮะ มาจากมารซาตาน และมันหยิบอะไรมาใส่ความคิดเรามันหยิบอดีตและความบาปของคุณครับ ตอนผมป่วยสิ่งที่ผมคิดคือว่าผมเคยทำอะไรกับใครไปบ้าง ความบาปที่ผมทำมีอะไรบ้าง และมันจบด้วยการที่พยายามให้ผมเข้าสู่การฆ่าตัวตาย ผมต่อสู้เรื่องนี้มา5ปีผมเป็นผู้ป่วยซึมเศร้า5ปีนะครับ หลายท่านอาจจะมีคนในครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยหรือตัวท่านเองกำลังต่อสู้ด้วยวิกฤตนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่คนในครอบครัวจะอยู่กับผู้ป่วยอย่างผม ผมสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว ผมสูญเสียชีวิตคู่ของผมผมสูญเสียงานผมไม่สามารถจำบทได้ไม่สามารถอ่านบทได้ เพราะว่าผมทานยาเยอะมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าก็ใส่ใจชีวิตของผมคนบาปแบบผมเนี่ย ผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้า เขามาประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์กับผม5ปีนะฮะตั้งแต่ปีแรกผมป่วยเขาก็ประกาศกับผมแต่ผมปฏิเสธ ผมไม่ได้แค่ปฏิเสธเนี่ยผมด่าเขาด้วยฮะ หลายท่านที่เป็นนักประกาศเนี่ยจะต้องโดนมาก่อน ถ้อยคำเจ็บปวดมาก เพราะว่าเหตุผลอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าผมรู้สึกพระเยซูคริสต์ณตอนนั้นเป็นแค่พระอีกองค์หนึ่งในชีวิตของผมที่ต้องเข้ามาบ้านผมเนี่ยคุณแม่ผมเป็นร่างทรง คุณแม่ผมนี่เต็มไปด้วยพระเต็มไปหมดเลยนะฮะเยอะมากนะประมาณ 200-300 องค์นะฮะผมคิดว่า ทั่วสากลโลกอ่ะมีที่ไหนอยู่ที่บ้านแม่ผมเลยหมดเลยนะฮะ มีหมดเลยนะฮะ แล้วผมคิดว่า พระตั้ง 200-300 องค์เนี่ยยังช่วยอะไรผมไม่ได้เลยพระเยซูเป็นใคร ตอนผมอยู่ไต้หวันเนี่ยเวลาเห็นป้ายถือป้ายพระเยซูเนี่ยผมจะเยาะเย้ยนะฮะ อะไรเป็นอะไรคิดอะไรนะ แต่คนที่ประกาศกับผมก็ไม่ท้อนะฮะประกาศกับผมมา5 ปีจนกระทั่งช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสผมได้มีโอกาสไปร่วมงานวันคริสต์มาส ไปแบบรู้สึกว่าคืออยากไปกินข้าวฟรีฮะเขาเลี้ยงข้าวก็ไปอย่างนั้นเขาชวน <laughs> ก็ชวนมาตลอดผมก็ไปเป็นเพราะมารยาทด้วย แต่เมื่อผมไปผมก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราเข้าใจ มีหลายคนพูดคำพยานของพระเจ้ามีคนหลายคนพยายามขอบคุณพระเจ้าให้ผมได้ยินผมรู้ตั้งใจพูดให้ผมได้ยินผมรู้แหละ แต่ก่อนที่ผมจะกลับผมได้มีโอกาสรับคำอธิษฐานจากอาจารย์สองท่านอาจารย์โปกับอาจารย์คังเสงนะฮะ ทั้งสองท่านได้มีโอกาส เขาเรียกว่าต้องบอกแบบนี้ครับคนที่เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยจะกลัวในการถูกสัมผัสตัวนะฮะโดนปุ๊บผมจะสะดุ้งเลยอาจารย์สองท่านก็มาอธิษฐานเผื่อผม และสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือความรู้สึกบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วมันเรียกว่าสันติสุข และเมื่อสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผม ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนฮะ เมื่อผมต้อนรับพระเยซูคริสต์ ผมมีเป้าหมายใหม่ ตอนผมป่วยผมร้องขอการตาย แต่พระเจ้าน่ารักครับพระเจ้าอนุญาตให้ผมตาย แต่ตายจากตัวเก่า และเมื่อผมจำนนกับพระเจ้าผมมองว่าชีวิตของผมไม่เหลือแล้วพระเจ้าเป็นทางออกเดียว ผมทิ้งทุกอย่างที่เป็นหลักความเชื่อเดิมผมทิ้งทฤษฎีทิ้งความมั่นใจของตัวเองออกไปจากชีวิต ผมติดตามพระเยซูคริสต์ผมขอบคุณพระเจ้าที่มีอาจารย์ขจรเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายจิตวิญญาณที่ดีและสอนผมและอดทนกับผมอย่างสม่ำเสมอ และผมก็เติบโตในทางของพระเจ้า ผมได้หลายสิ่งกลับมาทั้งที่ผมสูญเสียไปแล้วผมสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวผมสูญเสียคุณพ่อเรื่องความสัมพันธ์ที่ดี หลายสิบปีเพราะผมโกรธเขาผมเกลียดเขากับสิ่งที่เขาเคยทำกับผมและพระเจ้าสอนให้เราเรียนรู้ในการอภัย คุณพ่อผมปีนี้77แล้ว ผมไม่คุยเขาร่วม10 ปีก่อนหน้านั้น แต่พระเจ้าเปลี่ยนความคิดพระเจ้าอภัยผมให้เพื่อ <coughs> ให้ผมได้มีโอกาสอภัยกับผู้อื่น และผมได้อภัยคุณพ่อทุกวันนี้เราโทรคุยกันทุกเช้าทุกเย็นนะคุณพ่อผมเป็นคนก็เรียกว่า หัวล้าน <laughs> ผมกลับไปก็จะจุ๊บผมเองเขานะเราเป็นครอบครัวที่กลับมาคืนดีบางสิ่งที่ผมสูญเสียไปผมสูญเสียชีวิตคู่พระเจ้าก็อวยพรคู่พระพรที่ดีครอบครัวที่ดีให้กับผม พระเจ้าเติมในสิ่งที่ผมเคยสูญเสียไป เพราะฉะนั้นผมอยากจะเป็นคำพยานว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญวิกฤตใดๆก็ตามในชีวิต แต่เมื่อคุณรู้จักพระเยซูคริสต์พระองค์จะเติมสิ่งนั้นกลับมาให้กับเรา ผมขอบคุณพระเจ้ามากเมื่อตอนสักครู่ที่ผมได้ยินว่ามี บางท่านเดินทางมาไกลมาก นั่งมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์100 กว่ากิโล เพื่อมาแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นสิ่งที่ผมฟังแล้วผมประทับใจ แต่รู้ไหมครับว่ามีอีกคนคนหนึ่งมาไกลกว่านั้น แล้วมาเพื่อเราทุกคนและมาเพื่อผมด้วย คือพระเยซูคริสต์ผู้มาจากฟ้าสวรรค์มายังแผ่นดินโลก ระยะทางนี้ช่างไกลเหลือเกิน แต่ด้วยความรักของพระองค์ที่มีกับผมมีกับพี่น้องที่นี่ รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับ รู้สึกว่าเป็นความประทับใจเป็นความสัมพันธ์ที่คนบนโลกนี้ให้ไม่ได้ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของโรคซึมเศร้านะครับผมขออนุญาตที่จะกล่าวพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่5นะครับ ทำไมผมถึงยกพระธรรมมาระโกบทที่5ขึ้นมา เพราะเมื่อผมอ่านพระธรรมข้อนี้ผมนึกถึงภาพของผมตอนผมยังเป็นผู้ป่วยอยู่ ในบทที่4เราทราบครับว่าพระเยซูนำสาวกขึ้นเรือมา แล้วเกิดเหตุการณ์มากมายเกิดพายุมากมาย คำถามคือผมคิดว่าคนหลายคนคิดว่าพระเยซูจะไปไหนกันแน่ พระองค์จะไปไหนเนี่ย พาฉันมาเดือดร้อนเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะพายุเนี่ย พระเยซูไปหาบุคคลคนหนึ่งนะครับ ในพระธรรมมาระโกบทที่5ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่งไปยังเขตแดนเมืองเกราซา พอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งที่มีผีโสโครกสิงออกมาจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์ทันที คนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพไม่มีใครล่ามเขาไว้ได้ แม้ด้วยโซ่ตรวนเพราะเคยล่ามโซ่ตรวน เขาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็หักโซ่ฟาดโซ่ตรวนหลุดออก ไม่มีใครมีแรงพอจะทำให้เขาสงบได้ เขาคลั่งร้องอื้ออึงและเอาหินเชือดเนื้อตัวเองอยู่เสมอตามอุโมงค์ฝังศพและบนภูเขาทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์และร้องเสียงดังว่า ข้าแต่พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์ต้องการอะไรจากข้า ขอพระองค์สาบานในพระนามของพระเจ้าว่าจะไม่ทรมานข้า ที่พูดเช่นนี้เพราะพระองค์ตรัสกับมันว่า ไอ้ผีโสโครกจงออกมาจากคนนั้น และพระองค์ตรัสถามมันว่าเจ้าชื่ออะไรมันตอบว่าข้าชื่อกองพลเพราะว่าพวกเรามีหลายตนด้วยกัน เมื่อผมได้อ่านพระธรรมข้อนี้ ผมนึกถึงสภาพของผมเมื่อ5ปีครับถ้ารวมกับคือ8ปีที่แล้ว ร่างกายผมเต็มไปด้วยบาดแผลที่ผมกรีดตัวเอง ร่างกายผม เต็มไปด้วย อดีตที่ขมขื่น ผมปลีกตัวเองออกจากสังคม หรือคนซึมเศร้ามักใช้คำว่าอยู่ในถ้ำ ผมอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวเองผมตัดขาดจากสังคม คนหลายคนที่อยู่ข้างบ้านผมมักจะได้ยินเสียงกรีดร้องของผมยามที่ผมเผชิญหน้าต่อปัญหาโรคซึมเศร้า ผมร้องโดยไม่มีสาเหตุ ใครที่เข้ามาใกล้ผมผมก็ด่าทอเขากลับไป แต่พระเยซูคริสต์ พระองค์ผู้เป็นพระเจ้า ข้ามทะเลสาบมาพาสาวกมาด้วย ไม่ได้มาเพื่อคนร้อยคน ไม่ได้มาเพื่อคนพันคน แต่มาเพื่อคนคนเดียว คือชายคนนี้ และผมขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์มาถึงชีวิตของผม และผมเชื่อว่าเมื่อว่าคุณจะประสบปัญหาใดๆก็ตามจะเป็นจิตวิญญาณ หรือบางคนกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้าอยากทำร้ายตัวเองไม่อยากมีชีวิตอยู่กำลังถูกล่อลวงด้วยผีมารวิญญาณชั่ว พระเยซูคริสต์กำลังเดินทางมาถึงชีวิตของคุณ ขอบคุณพระเจ้าครับ